เหรียญห้าบาท อ๋ออันนี้หงนี่สามหนึ่งสามหนึ่งนี้รับยี่สิบบาทค่ะขออภัยค่ะหงสามหนึ่งรับยี่สิบบาทนะคะหงสามศูนย์รับเจ็ดบาทเท่ากับห้าบาทอ่ะเดี๋ยวป้านาก็จะแยกให้ป้านาแยกให้ค่ะป้านาจะเห็นถ้าป้านาจะต้องเช็คดูนะคะเหรียญแพงเหรียญถูกค่ะจะแยกราคาให้จะไม่ปนมั่วนะคะจะไม่จะไม่รับ ไม่ไม่รับในราคาเดียวกันทั้งหมดค่ะจะแยกราคาให้นะคะเหรียญที่เหรียญถูกเหรียญแพงป้านาแยกให้เนี่ยค่ะอย่างนี้ป้านาเห็นไหม มีสามหนึ่งอยู่สองเหรียญป้านาก็จะแยกราคาให้นะคะสามศูนย์เจ็ดบาทสามหนึ่งยี่สิบบาท ค่ะเอากันแบบอ่า ตรงไปตรงมานะคะการซื้อการขายเราจะได้โอ้อันนี้ก็อันนี้อ๋อเขาแยกแสดงว่าอันนี้เขาไม่ได้ดูเขาเขาปนไปกับสามศูนย์นะคะแต่เป็นสามหนึ่งนี่ค่ะอันนี้สามหนึ่งเขาแยกมา หงสามหนึ่งนะคะ เออ จริงด้วยนะคะนี่เห็นไหมคะเขาปนค่ะเขาปนไปนะป้านายังแยกให้นะคะประมาณอย่างนี้เลยค่ะป้านาจะแยกให้นะคะสามหนึ่งสามศูนย์ อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดค่ะก็เป็นสามหนึ่งสิบเอ็ดเหรียญ สิบเอ็ดเหรียญนี่ก็ได้สองร้อยยี่สิบบาทแล้วนะเนี่ยค่ะ นะคะ สิบ สิบบาท นิกเกิลรับสิบสามบาทห้าบาทนิกเกิลรับเจ็ดบาท อันนี้ห้าบาท นิกเกิลเอ่อ หมุนเวียนค่ะเรือหงส์ปีสองห้าสองศูนย์รับเหรียญละยี่สิบบาทถ้าเป็นเอ่อสองห้าสามศูนย์รับ สองห้าสามศูนย์รับเจ็ดบาทสองห้าสามหนึ่งรับยี่สิบบาทนะคะเรือหงส์ย้ำอีกครั้งหนึ่งเรือหงส์ห้าบาทนะคะสองห้าสามศูนย์รับเจ็ดบาทสองห้าสามหนึ่งรับยี่สิบบาทไปแยกไปก่อนเดี๋ยวจะปนเนาะเดี๋ยวค่อยนับให้เดี๋ยวค่อยทำรายการให้ค่ะ อันนี้เหรียญหนึ่งบาท หนึ่งบาทครุฑรับยี่สิบบาทหนึ่งบาทวัดหนึ่งบาทหงรับเหรียญละหกสลึงค่ะหนึ่งบาทห้าสิบสตางค์หรือหกสลึงนะคะ ถ้าเหรียญครุฑค่ะรับตลอดเลยนะคะรับทุกครุฑค่ะรับทุกครุฑรับไม่อั้นรับตลอดนะอันนี้ครุฑเฉียงนะคะเราจะเรียกกันว่าครุฑเฉียง ปีเขาจะมีสองพศ สองห้าสองสองและสองห้าสองศูนย์ รับในราคาเดียวกันค่ะเท่ากันครุฑเฉียงสองห้าสองสองและสองห้าสองศูนย์รับซื้อเหรียญละสิบบาทค่ะ ครุฑเฉียงสองห้าสองสองและสองศูนย์รับสิบบาทครุฑบาทหนึ่งเจ็ดรับยี่สิบบาท ครุฑ ตรงรับยี่สิบบาท ครุฑ สิบบาทสองสีรับแปดสิบบาท ครุฑ เก้าเหลี่ยม ที่ป้าต้องหยุดไปแป๊บหนึ่งพอดูก่อนว่าแท้ไม่แท้ ครุฑเก้าเหลี่ยมแท้รับซื้อเหรียญละสามสิบบาทไหนดูมีอะไรมาอีก อันนี้ดำแต่แท้ค่ะ สามสิบบาทนะคะ อ้าวอันนี้มีอ๋อหงอ๋อเขาแยกถุงมาค่ะป้านาก็ลืมดูเมื่อกี้มันปนอันนี้ถุงหงค่ะ ห้าบาทหงปีสามศูนย์ ห้าบาทหงปีสามศูนย์รับเหรียญละห้าบาท เนี่ยค่ะห้าบาทเรือหงนะคะปีสามศูนย์รับเหรียญละห้าบาทเอ้ขออภัยค่ะรับเหรียญละเจ็ดบาทห้าบาทหงสามศูนย์รับเจ็ดบาท